สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกๆท่านเลยนะคะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เนาะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ที่หมู่บ้านของเรานะคะ วันนี้ก็พาน้องฝ้ายนะคะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พามาเล็มหญ้านะคะ ก็นะคะพามาดูนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้องฝ้ายนะคะ จะเลือกทานแต่หญ้าอ่อนๆเนาะนะคะ <laughs> อายุเยอะแล้วนะคะ ก็จะทานแต่หญ้าอ่อนๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ คุณแม่จ๋านี่นะคะ ท้องไร่ท้องนานะที่ หมู่บ้านของเรานะคะ ก็มีชาวบ้านเนาะ เกี่ยวข้าวอยู่นะคะ ก็ใช้ เกี่ยวนะคะ เกี่ยวข้าวเนาะไม่ได้ใช้รถนะคะ เพราะว่า ข้าวปีนี้นะคะ มันแห้งแล้งนะคะ มันไม่อุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนทุกปีเนาะนะพอแล้งมาน้ำก็มาท่วมนะคะ ก็เลยทำให้ข้าวแบบนะยืนต้นตายไปหมดแล้วนะคะ กว่าน้ำจะมา ก็เลยเขาเกี่ยวเองนะคะ เกี่ยวเองแล้วก็จะใช้วิธีการ ทุบนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> สมัยก่อนเนาะไม่มีรถนวดนะคะเขาก็จะใช้ไม้ค่ะสองอันนะผูกกับเชือกเนาะแล้วก็ทุบเอานะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีนะคะ พื้นบ้านนะคะของชาวอีสานนะคะที่เขาทำนากันแบบดั้งเดิม นะคะ ก็ แม่ควานหลบแดดนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าร่มนี้นะคะ เย็นสบายมากนะคะ <laughs> แต่ว่าจะต้องขยับตัวนะคะ ตามร่มตลอดเวลาเนาะนะคะ ก็ ทานหญ้านะคะนี่ ทานหญ้านะคะบรรยากาศยามเย็นๆเนาะช่วงเย็นๆนะคะ ก็พาออกมา เล็มหญ้าแล้วก็เดินออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ก็ เปลี่ยนอาหารบ้างนะคะ ทานแต่ต้นสับปะรดเนาะนะคะ ทานแต่หญ้าเนเปียนะคะ ก็พาออกมา กินบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งท้องนานะ <laughs> พี่ฝ้ายบอกว่าวันนี้สบายตัวเลยนะคะ เดินริ้วๆมาเลย ก็หอมกลิ่นข้าวนะคะ กลิ่นข้าว นี่นะคะ กลิ่นข้าวเขายังเกี่ยวไม่เสร็จนะคะ ก็หอมกลิ่นข้าวก็จะ หิวข้าวเนาะหิวข้าวเขาอะค่ะ ข้าวใหม่นะคะ มันจะมีกลิ่นหอมละมุนมากๆ ไม่เพียงแค่ช้างนะคะ สัตว์เลี้ยงอื่นๆนะคะ ก็หิวไปตามๆกันเลย พามาดูอ้วนใกล้ๆกัน เล็มหญ้าใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ ทานอย่างมีความสุขเลยนะคะ โอ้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 ตกลวดน้ำ <laughs> วัวมาแล้ว วัวก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ วัวแม่อยู่ตรงไหนหาวนิ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาอ้วนของเราด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า <laughs> อ้วนทานแบบชิวๆนะคะ อ้วนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ท้องก็จะป่องๆหน่อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ถอยไป
ถอยไปถอย
ไปกินข้าวเขา นี่นะคะ มีข้าวแบบนี้นะคะ ข้าวแบบนี้เนาะ นี่นะคะ จะชอบถอยถอย ถอยไปถอย ถอยเลย เบนไป
โอ้
โอ้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฝ้ายของเราด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้แม่ควานปิดร้านนะคะ ไม่ได้ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ <laughs> อ้วนฝ้ายของเราด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะร้านผลไม้ของเราก็จะฝืดๆหน่อยเนาะ ถ้านะคะไม่มีพ่อควานนะคะ ช่องพ่อควานมาช่วยแม่ควานก็คงจะขายไม่หมดนะคะ <laughs> ก็เลยพักก่อนนะคะ เดี๋ยวมีแรงก็นะคะค่อยลุกขึ้นมาสู้กันใหม่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องฝ้ายด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าเนาะนะคะ เป็นความสุขนะคะของช้างเชือกหนึ่งนะคะที่ <laughs> อยู่กับธรรมชาติเนาะ